ปรับเทียบกิมบอล ตรง3ปุ่มด้านบนนะครับ ปึ้ง เลือกตรงควบคุม แล้วลองเลือกตรงปรับเทียบกิมบอลนะครับ มันจะเลือก auto หรือ manual นะครับ เราเลือก auto เลยปุ๊บกดปุ๊บมันจะขึ้นทีละเปอร์เซ็นต์นะครับ สังเกตที่กิมบอลด้วยนะครับ ปรับสำเร็จแล้วนะครับ ปรับเทียบกิมบอล แล้วก็เราก็สามารถ เอาไปทดลองบินได้เลย